สวัสดีครับผมสวัสดีสำหรับมือใหม่อยากเลี้ยงโคกีฬานะครับผม วันนี้ก็ต้องก็ มาทำความรู้จัก
แดงงามยอดอาวุธ
อะไรนะ
แดงงามยอดอาวุธเรื่อยกับโต้
ในงามยอดนาวุธนะครับหรือว่านกเขา แห้งบานสะพานเรือก
ต้องหนาต้องหนังดิบ สามาน
เนี่ย ตัวนี้จอมวิวหัวหนึ่งครับกล้อง แถวบานเราครับ ตรงนี้ปัก นะครับจุดล่าสุดของยี่ในเป็นอ๋อ
มา ที่ไหนมันเปอยู่ใน
มันยี่ในระหว่างไปตาล
เปด้าม
เนี่ยมันจะมี
หัวด้ามเป
เก้าอยู่บน นอกกันตัวนี้
วาง
เข้าแบบนี้ที่ผมเคย แล่ง มาแล้วนะว่า หน้าปาก เหล็ก ไอ้เข้าหน้าปากเหล็ก ข้อใหญ่ๆเดี๋ยวไว้ทำคอนเทนต์ไว้อีกทีนึง กี่ว่าอะไรในตัวนี้เจ้าเนาะ
จ้าม
สามบัว จนจ้ามแปรนึง
จ้ามไปว่าจ้ามไปเจ็ดเกิน ตามไปตึ้ง
หลัด
ต่างตัวต่างเป้า
เนี่ยแล่จอม ตัวนี้ เด็ก จงชัน ตามจริงเบอร์ ไอ้ย้อยแต่ก็ยาวประมาณนี้เลยนะ ได้ตัว
ตัว
ไอ้
ได้
นี่เหมือนอีเหล็กว่านะ
ไม่ ไอ้หน่อยเปว่า ไปวางไม่ได้ไอ้เนี่ยผิวเนี่ย
รู้ แข่งแป๊กเลย
ผิวไม่ได้เลย
เวท ไปถึงเจรอยนะ
ตึ้งจ้ามเราเจ็ดนี่แต่ว่าหกนี่แต่ว่าเจ็ดนี่แต่ว่า
ประสบการณ์ที่ว่าได้ตีกล้องตัวนี้ นี่นะแดง อีกทีที่เจอได้ปะ
แรงงานหมดอาวุธ
แดงงามยอดอาวุธ
มันเขา
ด้วยนกเก้าแห่งบรรพบันเหลือ มีโอกาสได้ผ่านแวะมาแวะเวียน ถ้ามันเพื่อคอยตาม ผลงานกันอีกต่อไปนะครับผมวันนี้ต้องก็
<laughs>
ขอบคุณเรา
อยากง่ายเร็วนะวะ
โอเคเอา ไป คอยปอบกันแล้ว โอเคนะครับผมที่แวะ มาเวียน